โอ้ สุดจัดครับ แหม ตูแต่พื้นเลย ไม่ธรรมดาครับผม เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักอ้อยกันหน่อย เฉลี่ยคร่าวๆก็ประมาณสามตันครับผม น้ำหนักอ้อย ก็ไม่รู้ว่าน้ำหนักรถแก่เท่าไหร่นะครับ โอ้ เล็กพริกขี้หนูครับผม ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะ อยู่กับนายเท่นะครับ ดุจดาวดมไทย Channel นะครับ ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรต่างๆนะครับเนาะ วันนี้ก็พามาดูรถอ้อยนะครับ ขนถ่ายอ้อยเนาะ ที่ร้านอ้อยนาจะหลวยนะครับเขตนี้ อันนี้ คันแรกของวันนี้นะครับ นี่ไปแล้วหนึ่งก้อนครับ รถอ้อยช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนจะบางลงแล้วนะครับเนาะ ส่วนรถพ่วงก็เริ่มจะมีเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกมุมนะครับ วันนี้ผมก็มาลงกันนี้ครับ เจ้า เค เอส เนาะ คุณแดงไซเอิญนะครับ ก็จะพามาดูวิธี อ่าลงอ้อยนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะ บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ อันนี้ใส่สลิงเสร็จก็ยกไปใส่รถพ่วงนะครับ อีกหนึ่งทอดเนาะ ส่งเข้าโรงงานนะครับ อ่ะเรามาดู ตรงท้ายรถพ่วงนะครับสักหน่อย อ่าด้านบนรถพ่วงก็จะมี หนึ่งคนนะครับ คอย ถอดสลิงนะครับผม ก็จะเป็นคนเทียบอ้อยนะครับบนรถพ่วง อันนี้ก็จัดระเบียบนิดหน่อยครับ จัดระเบียบแล้วก็ ทุบครับผม ขยี้ทุบ เขตนี้ถ้าเป็นพ่วงรับจ้างนะครับก็ ตกอยู่ที่ ตันละหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ อ่ะมาดูอีกมุมครับ คันนี้ก็ เค เอส เหมือนกันนะครับกับคุณแดงซื่นนะครับ ครับก็อีกคนก็จะ คอยถอดสลิงนะครับ ฝั่งแมคโคร แล้วก็ วนกลับมาให้เอ่อ รถอ้อยชาวไร่นะครับกดเอาอีกทีหนึ่ง ครับ ตัวนี้เป็นรถเล็กครับ รถเล็กจะคนละคิวกับรถยาวนะครับผม อันนี้จะแยกคิวกันนะครับ รถเล็กก็หมายความว่ารถที่ ใส่อ้อยมาสั้นนะครับ เป็นรถที่ใส่อ้อยสั้น จะเหมาะใส่ ท้ายพ่วงหรือว่าใส่หัวพ่วงนะครับ ที่เศษจากรถใหญ่นะครับ รถยาว รถพ่วงวิ่งงานก็ตกอยู่ที่ตันละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ ปีนี้น้ำมันขึ้นราคาครับผม ก็รู้สึกว่าราคาก็จะขยับขึ้นนะครับ จากปีกายเนาะ ครับ เจ้าเคสเราครับ ก็น่าจะต่อเคสคันนี้นะครับ อ่ะโอเคครับมาอยู่มุมบนนะครับ ก็จะกดนะครับกดให้แน่น อันนี้จะเป็นอ้อยยาวครับ ก็จะเกาะสลิงนะครับตรงนี้ แล้วก็ ยกนะครับยก ยกขึ้นใส่รถพ่วงนะครับ ถ้าเป็นรถหกล้อนะครับ หนึ่งคันก็ จะประกอบด้วยสลิง อ่าสมมติว่าอ้อยสาม สามก้อนนะครับ ก็จะใช้สลิงนะครับอยู่ที่ก้อนละประมาณสามเส้นนะครับ ก็จะมีหัวมีกลางมีท้ายนะครับ ต่อก้อนเนาะ ถ้าเป็นหกล้อรับจ้างก็ต้อง มีสลิงนะครับ สลิงยกอ้อย อย่างน้อยก็เก้าเส้นนะครับ ส่วนมากก็สามก้อนครับเขาใส่กัน ส่วนรถใหญ่ๆแบบนี้ก็จะประมาณสี่ก้อนครับ ส่วน พี ซี สองร้อยเราก็ ควบคุม control โดย เถ้าแก่แมนนะครับเศรษฐีเมืองแมนครับผม หมูกระทะเช็คอินนนแดงครับ สิเต็มแล้วพี่น้องรถข่อยส่งสิได้ขึ้นพ่วงหน้าพุ่นละ ที่เหลือก็น่าจะ เป็นรถเล็กนะครับมา ใส่ด้านหลังนะครับ ของผมน่าจะไม่ไม่พอครับ น่าจะรอคิวคันใหม่ครับ คันต่อไป ครับ ก็ต้องกดเป็นธรรมดาครับผม กดเพื่อเอาน้ำหนักนะครับ ว่า อ้อยบางเจ้ามันก็ อ้อยงอนะครับอ้อย อ้อยล้ม ก็มีครับผม ก็ต้องกดให้แน่นครับ กดเพื่อเอาน้ำหนักครับไม่ให้มันฟูเนาะ คันนี้ ฮีโน่ สาม เอ็ม ครับผม สองร้อยสี่สิบแรงม้า หมดคันนี้ก็เต็มน่าจะเต็มแล้วครับ ผมต้องรอคันต่อไป คุณรู้สึกว่าจะมีสิบล้อมาร่วมนะครับคันนี้ ก็มีเฉพาะตัวแม่ครับ เป็นสิบล้อธรรมดาเนาะ คันนี้ ใช้สลิงสิบสองเส้นครับ เพราะว่าเป็นเป็นอ้อยสีก่อนนะครับ อ้อยยาวครับตัวนี้ นี่ของผมก็ประมาณนี้ครับ ก็รถบางๆครับ เริ่มบางๆลงแล้ว อ่ะ เดี๋ยวต้อง เตรียมนะครับ เตรียมตัว เตรียมสลิงไว้ ใส่ให้เขาเนาะยกลง อ่ะโอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับขั้นตอนลงอ้อย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ